สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ คันว่าสิบ่อ้างก็บ่แม่นยายดอก ได้บักฮุ่งมาได้บักฮุ่งมาบักเลนก็บ่มีดอกว่าบ่อยากอายนี่ล่ะ แต่ว่าใส่ใบหอม กับอันยังก็เนี่ยเขาเอิ้น ปลาดุกทอด นี่ละนี่ละค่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 ะเอาลืมถ่ายรูปไปลืมถ่ายรูปไป แล้วก็เนี่ยเฮ็ดพ่อพ่อปากพ่อค่ำเจ้าของเนี่ย เฮ็ดพ่อปากพ่อค่ำเจ้าของเก่งเลยได้บ่ได้ง้อร้านอาหารเลยอันเนี้ย พานาพานา มาปากเป็นไอ้ดอกกินอ่างจังเลยกินอ่างจังเลยผักเผือกบ่ต้องยาก โอ้ยโดนๆสิได้กินบักฮุงจ้ะมามามาคำแรกแห้งมันจะว่าโดนไหลยายดอกเอาสองนาทีกลัวๆกับพ่อจะจะเอาโดนไหล เดี๋ยวสิบ่มีผู้เบิ่ง เฮ้ยแต่เขายังบ่อยากเบิ่งคลิปโดนๆบ่เบิ่งก็บ่ได้หมู่หมู่พวกกันกินก็ได้ค่ะเด้อ มันเป็นอหย่างที่พิเศษแล้วค่ะกับคนอยู่เมืองนอกแล้วสดน้ำอ้างอีก เอาเพชรอยู่ได้ละจ้า หังมาก น้องเอ้ย มันเป็นสวรรค์สำหรับคนอยู่เมืองนอก อืมนะ มาเบิ่งยายดอกกินมาเอิ่นกินดอกเอ้าเอ้าใครยังโยนว่าดักกล้องก็ได้ ว่าว่าสิว่าอ้างดอกว่ากับว่ามันยายดอก คนมักอ้างแล้วสู อืม ได้บักฮุงมาสองหน่วยหน่วยละสามหน่วย ก็กินโนดจักเพิ่นสิปลูกที่ไหนก็สร้าง ได้ดอกปลูกห้าปีบ่ได้ เพราะบ้านยายดอกมันอยู่เทิงเขา เพราะมันเป็นหน่วยแน่แข็งเกือกเลือกอืมบ่ต้องแม่ยายดอกอยากกินทั้งกระดูกก็เลยทอดกรอบๆอืมอืม ยังยังต้องทอดอีกเนี่ย ยังยังกัดกระดูกก็ได้ มักกินปลาดุก มักกินตำบักหุ่ง ยังเผ็ดๆแซ่บๆโอ้ยไอ้เคสแล้วอ่างดีขนาดเลย มือใดไปเบิ่งเล่าก็ต้องได้กินอีก ที่เฮ็ดทุบเราไว้ได้นี่ว่าหางบ่อ้างว่าสิเฮ็ดทุบเราไว้แล้วบ่เฮ็ด อืม น้องเอ้ย คนไทยเฮาคนลาวเฮาอาหารประจำชาติ I love you ทุกคนนะค่ะเด้อ บัดที่นี่ยายดอกสิพ่อแล้วเด้ออ้างซ้ำนี่ละ ยายดอกสิกินผู้เดียวจ้า อือ อ้างเดี๋ยวหลายอย่างบ่มีผู้เบิ่งว่ามันจะแล้ว อืมอืม อืม หุบเอาหุบเอายายดอก มาผู้ใดมักแบบยายดอกก็มากินเด้อบ่ต้องมีหยัง ว่าจะเป็นตำบักหุ่ง ตำบักแตงตำหยังได้บ่จ้ะ I love you. Thank you. You come for watching my video บ่ท้าพนาว่าฝรั่ง ありがとう皆様さんありがとう I love you. I stay mas bye bye กินพ่อแล้วล่ะพ่อละพ่อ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  ซ้ำนี่ล่ะค่ะเบิ่งแคบหมูเป็นวงน้อยๆซ้ำปากเจ้าของเฮ้ยยายดอกจะมาเก่งแถวพนะ <laughs> สูกับบ่มีผู้ย่องก็ย่องเจ้าของนะสู <laughs> ซ้ำนี่ล่ะค่ะ <laughs> I love you. I love you. You love me. Okay, thank you.